ครับ สวัสดีครับ อยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่ง นี่ก็ปรับทางครับ อ้าว ใครคุณคุณ ฮะ โน่นล่ะ ฮะ จอมโจรนคราชบอก <laughs> ดูว่าใครนะ อันนี้ก็ปรับทางทำทางครับ น่าจะ ดินเหมือนอยู่ที่อะไรนะ ที่ประโคนชัยเลย ดินตับเป็ด <laughs> ไอ้ดินที่มันเป็นก้อนๆอ่ะ <laughs> เอ้า เลย โอ้ รอชมครับ ว่าใครจะ ไอ้หนุ่ม หนุ่มตีเดินมาจากไหน <laughs> เดี๋ยวพี่น้องจะได้เจอครับ ได้เจอไอ้หนุ่มตี เออ โอ้โห ดินเขา สุดยอดเลย เขาเรียกว่าดินตับเป็ด เนี่ย เสื้อขาวๆเนี่ย ใครเนี่ย ฮะ เออ รูปหล่อเอาการ <laughs> ไอ้หนุ่มผมยาว ไอ้หนุ่มผมยาว เออ ไอ้หนุ่มผมยาวเลย โอ้ เออ ไอ้หนุ่มผมยาวตัวนี้ เออ มาได้ไงนี่ โอ้ ท่านเปา ทำไมคุณไม่ทำงาน
เล่นอะไร
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แกเล่นอะไรเฮ้ย
โอ้ ท่านเปามาได้ไงเนี่ย <laughs> เมียนการเธอมีงานทำเหรอ
เอ้ยไม่มีงานทำว่างจัดเลย
โอ้ ตาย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 
ก็ให้ทำอะไรทำทาง
ทำทาง
เออเสียงนิ่มดีนะ ฮะ
นิ่มไหม
นิ่มยังเงียบเลย
ไม่นิ่มได้ไง ขนาดนี้แล้ว
อืม
มาจากบ้านเลยบอก
ใช่
มาอะไรวันนี้
ทำไม
โอ้ตอนเย็นๆไม่มาเลย
นั่งด้วยวะ นั่งได้ไหม
ฮะ
นั่งได้ไหม
ได้
โอ้รถเนอะเอ้ยปลกแต่
คุณแดนว่าขนาดนี้
บัดโก
เออไปทำงานเลยไป
ไปแล้วกลับแล้ว โดนเขาไล่ลงรถแล้ว
มาเลย อะ
โดนเขาไล่แล้ว
ตอนเย็นมาได้นี่
เดี๋ยวแวะมาตอนเย็น
มาช่วยถอดนี่แหละ
ก็ไปมา
อ้าว
เข้าบ้านดีกว่า
ย่า <laughs> ทำไมอย่างนั้น โอ้ เป่านี่ แวะมาเล่นครับ ตรกมอมอ่ะ ตรกมอมนี่ เดินมายกแผ่นเหล็กครับ แล้วก็เดินกลับ เหมือนมันหมอกหมอกอ่ะ เออ อ๋อเราอุตส่าห์เขียนสามสิบเอ็ดเขาลบให้ เขาเขียนให้เลยนี่หว่า หนึ่งถึงที่หก โอสอง นี่ครับ ยกแผ่นเหล็กจากนี่แหละ เดินไปโน่นเมื่อกี้ ที่ทำทางเมื่อกี้ ครับสำหรับที่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ให้ด้วยนะครับ